ฮัลโหล ต้อนรับเข้าสู่ Apinews ค่ะทุกคนกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะคะของวงการ K-ป๊อป แล้วก็มาติดตามข่าวของน้องลิซ่ากันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าสื่อใหญ่นะคะ The New York Times เนี่ยลงเลยค่ะว่าแรปเปอร์หญิงแกร่งอย่างลิซ่านะคะ ก็กำลังได้รับความสนใจมากค่ะ ก็มีการไปเจาะสัมภาษณ์พิเศษเลยก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นไปแล้วเนาะกับสร้อยนะ แอล เอ็ม ของน้องนะคะสร้อย แอล เอ็ม ที่ว่านี้มันดูแบบว่าโอ้โหสุดจะแรปเปอร์ฟาดฟาดเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นตัวย่อชื่อลลิสามโนบาลของน้องนั่นเองนะคะ เราก็พอรู้กันอยู่แล้วหลายคนเดากันไปต่างๆนานาว่าสร้อยคอสุดจะล้ำค่าแล้วก็มีเอกลักษณ์ unique เส้นเดียวบนโลกเส้นนี้น้องจะใส่ในงานไหน ถึงตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นแบบว่าชัดๆนะให้เพชรเป็นประกายเต็มสองตานะคะแต่พูดเลยว่าเขาไปเจาะสัมภาษณ์คุณชินเยวอนมาค่ะ คุณชินเยวอนเนี่ยนะคะ <laughs> ชื่อเกาหลีแต่ละชื่อยากเหลือเกิน คือคุณเท่ๆคนนี้นะคะ เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ดังที่ออกแบบนะคะ เครื่องประดับสำหรับแรปเปอร์โดยเฉพาะค่ะทุกคน แบบนี้ก็มีนะ เออ อาชีพนี้อยู่ในเกาหลีได้นะคะ เพราะว่าจริงๆสื่อบันเทิงเขาเนี่ย เขาขายกันจริงจัง แล้วก็แบบว่าอินเตอร์มากๆเลยนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่ามันสุดจะพิเศษนะคะ ที่เขาได้พบกับน้องลิซ่า แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ คุณชินเนี่ยอายุเท่าน้องเลยค่ะ เขาก็บอกว่าได้มีการพูดคุยก่อนที่จะทำสร้อยเส้นนี้ให้น้องลิสนะคะ เป็นทองคำขาวแล้วก็มีเพชรฟบแฟบฟบแฟบน่าสะท้อนเข้าตาบอดกันเลยนะทุกคน เพราะเพชรเขาไหลเม็ดเยอะมากนะคะ แล้วก็อย่างที่คุยตกลงกันก็คือใช้ตัวย่อ แอล เอ็ม ซึ่งเป็นฟอนต์ตัวใหญ่มันจะได้แบบชิคๆคูลๆแบบนี้นะคะ เขาก็บอกว่าลิซ่าค่ะ เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ น้องก็มาเจอกับคุณชินเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าทางผู้จัดการของน้องอะเนาะนะคะ เคยแนะนำนะให้ได้รู้จักกันนู่นล่ะค่ะ ตั้งแต่เมื่อประมาณ สาม ปีก่อนแล้วค่ะ เป็นสไตลิสต์ของน้องเนาะ ก็แนะนำให้รู้จักกันกันตอนทำมิวสิกวิดีโอทำผลงานนู่นนี่นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าการมาเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีความรู้สึกเหมือนเราได้เป็นเพื่อนกันเลย เพราะเราอายุเท่ากันด้วยนะคะ แล้วน้องก็เป็นมิตรมากๆค่ะ แล้วน้องก็ยังดูผลงานของเขาเนี่ยที่เขาไปโพสต์ใน Instagram ด้วยนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยแล้วก็แบบว่ามี passion คุยกันแบบว่าออกฤทธิ์ออกเดช อ่าไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ในเรื่องของเพลงแรปก็ฮิปฮอป พูดง่ายๆว่าคนมันคอเดียวกันอ่ะทุกคน น้องก็เมาท์มอยเมาท์มอยกับคุณชินนะ คุณชินก็บอกว่ารู้สึกประทับใจมากๆเลยละค่ะ ก็ทางสื่อค่ะ New York Times เขาก็ถามว่า บอกได้หรือเปล่าสร้อย แอล เอ็ม เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ คุณชินก็บอกว่า บอกไม่ได้ ไม่ได้บอกราคาค่ะ แต่เขาบอกว่า ตอนนี้นะคะ การว่าจ้างค่ะ ช่างแบบว่าที่เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์นะคะ ของเกาหลีใต้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นสามพัน เป็นดอลลาร์ค่ะ ไม่ใช่วอนนะคะ เป็น สองแสนห้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็คือแบบถ้าจ้างช่างเจ๋งๆนะ นี่อาจจะหมายถึงเขาด้วยหรือเปล่านะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ในการมาออกแบบเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์แบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านกว่าบาทค่ะทุกคน โอ้ my god นี่ขนาดไม่ได้บอกราคาสร้อยนะคะ จะว่าจ้างยัง เจ็ดล้านห้าเลย แล้วราคาสร้อยล่ะ จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ แล้วมันมีเพชรนิลจินดาปาเข้าไปด้วยแบบนี้นะคะ โอ้โห เหมาะกับคอที่สวยระหงของน้องเป็นที่สุดจ้ะ ซึ่งคุณชินยังบอกอีกนะคะว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีจ็อบทำสร้อยนะคะให้กับแรปเปอร์อีกหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเอกลักษณ์ค่ะในการดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเครื่องประดับเนี่ยมันจะเป็นของจริงของแท้นะคะ นั่นก็คือมันต้องมีสัญลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร นั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องดึงความเป็นเอกลักษณ์นะของศิลปินแรปเปอร์คนนั้นๆออกมาให้ได้อะนะคะก็จะทำให้มันเป็นอะไรที่แบบมีคุณค่าในตัวเองแล้วมันก็ unique แบบว่าชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ อ่ะ เขาก็บอกเลยนะคะว่าลิซ่าเนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่แรปเปอร์หญิงที่ strong แล้วก็แข็งแกร่งมากในความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ มันก็สะท้อนได้ว่าอย่างฟอนต์ตัวหนังสือที่เขาเลือกนะ ถ้าเป็นคนที่ดูอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นผู้หญิงมากๆ เราก็อาจจะใช้ฟอนต์อักษรเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าพิมพ์เล็กใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้คือ แอล เอ็ม มันแบบว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะ ถ้าให้ ถ้าถามใจแอดนะ ครั้งแรกที่แอดเห็นแอดก็รู้สึกว่า เฮ้ย มัน strong มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกแล้วว่ามันมีในเรื่องของเกลียวคลื่นมีอะไรต่างๆ ซึ่งมันหมายถึงอุปสรรคน้องที่ต้องฝ่าฟันนู่นนี่นั่น เขาก็เคยอธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าความสวยหรูมีระดับใส่เพชรเข้าไปแบบนี้ เพราะว่าน้องก็เอ่อไม่ใช่เบอร์รองของใครแน่ๆในเกาหลีแล้วนะเวลานี้นะคะ เพราะว่าฮอตมากขายดีมากจริงๆค่ะ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตีโจทย์น้องออกมานะ เป็นแรปเปอร์ที่แข็งแกร่งอย่างที่เขาบอกเลยว่าเป็นแรปเปอร์สาย strong นะคะ แล้วก็ฮอตสุดๆนะในตามความคิดของคุณชินนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้เขายังบอกอีกนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างช่วงก่อนหน้านี้ค่ะที่น้องลิสมาคุยกับเขาเนี่ยน้องก็เพิ่งจะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวนะในเกาหลีออกมานะคะ ก็รู้ละเอียดเลยค่ะน้องใช้ชื่อลาลิสาอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็เชื่อว่านี่ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำตัวย่อนี้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหน้องเนี่ยยอดขายเนี่ยเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยโหยอดขายเยอะมาก ขนาดแค่ในเกาหลียังขายได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ทั่วโลกอีกนะคะ เขาตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่าน้องเนี่ยมียอดผู้ชมนะบน YouTube กับเพลงของน้องเนี่ยมหาศาลมากๆเลยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นการทำงานนะ หรือเป็นการคุยกับลิซ่าที่แบบว่าเป็นอีกคนนะระดับสากลแล้วอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าแรปเปอร์หญิงคนนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้ล่ะค่ะ ต้องบอกว่าคุณชินนี่ฝีมือไม่ธรรมดาหาตัวจับได้ยากมากนะคะ เขาก็จะทำให้เฉพาะคนที่แบบ วี ไอ พี สุดๆอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในช่วงแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ เขาก็ทำเนี่ยนะคะ ดีไซน์แล้วก็เขาเรียกว่าผลิตด้วยความละเอียดปราณีตค่ะ เป็นสร้อยให้กับสายแรปเปอร์มาเนี่ยกว่า สี่ร้อย เส้นแล้วนะคะ กว่า สี่ร้อย ชิ้นแล้วในช่วงไม่กี่ปีมานี้เอง และของน้องก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มันแบบว่าแอดว่าอย่าไปถามราคาเลยค่ะ เพราะว่ามันคงประเมินมูลค่าเป็นตัวเลขไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะมูลค่ามันมากกว่าที่จะประเมินเป็นตัวเลข เออ มันต้องพูดประมาณนี้นะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนละกันค่ะ ชอบหรือเปล่าเส้นนี้นะคะ แต่ว่าน้องจะใส่ช่วงไหนอะไรยังไง comeback ไหม หรืออะไรก็รอติดตามกันอยู่นะคะ ก็เป็นว่าเชื่อว่าทุกคนคิดถึงน้องลิสนะ แอดก็คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวมีข่าวๆอะไรมาคุยกันอีกค่ะ วันนี้บ๊ายบาย